สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งหกเก้าในตอนนี้มีชื่อตอนว่าฉันต้องตาย ส่วนหน้าปกตอนนั้นก็จะเป็นรูปภาพในกลุ่มล็อกพวกเขานั้นได้มีการแต่งกายด้วยชุดสูทสีดำโดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่กษัตริย์ฮารานเนี่ยได้มีการสั่งให้เหล่าทหารยามในฆ่าเขาซะ ซึ่งนั่นคือฉากในตอนที่โลกิและก็จารุนพวกเขานั้นได้เข้ามาในปราสาทและก็ได้เห็นภาพที่กษัตริย์ฮารานเนี่ยถูกเหล่าทหารยามนั้นรุมแทงอยู่แบบนั้น ส่วนทางด้านแชงที่ได้มาหากาบานที่เอลบาฟกาบานนั้นก็ได้มีการบอกนะว่ากาบเนี่ยบอกว่าโรเจอร์นั้นมีลูกชายคนหนึ่ง แชงก็เลยบอกนะว่างั้นเด็กคนนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นน้องชายของเขาเลยนะสิ และหลังจากนั้นแชงนั้นก็ได้มีการอธิบายนะว่าที่เขามาที่เอลบาฟเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการมาเตือนกษัตริย์ฮารานนะว่าอย่ารับตำแหน่งอัศวินเทพ และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพกลับไปที่กษัตริย์ฮารานซึ่งเขานั้นได้บอกโลกิจารุนและก็ทหารคนยักษ์นะว่าเขานั้นทำงานร่วมกับรัฐบาลโลกแต่ว่าในตอนนี้รัฐบาลโลกนั้นได้หักหลังเขาฮารานนั้นก็เลยขอให้โลกินั้นฆ่าเขาซะแล้วก็บอกคนที่เอลบาฟทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งฮารานนั้นต้องการให้โลกินั้นกินผลปีศาจในตำนานไม่งั้นเขาเนี่ยจะไม่สามารถชนะและฆ่าฮารานได้ และหลังจากนั้นฮารานนั้นขาดสติและได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่โหดเหี้ยมซึ่งเขานั้นได้ทำการโจมตีใส่ทุกคนและเขาเนี่ยก็ได้ใช้ดาบนั้นปักเข้าไปที่หัวจารุน โดยที่แชงและก็กาบานนั้นพยายามหยุดฮารานแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เพราะฮารานนั้นขาดสติไปแล้ว ส่วนทางด้านโลกิเขานั้นก็ไปที่ห้องสมบัติเพื่อกินผลปีศาจในตำนาน แต่ว่าเมื่อโลกิเข้าไปในห้องจู่ๆคอนแลกเนียนั้นก็ได้เข้าโจมตีโลกิทันที และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่น่าจำงดมันก็เลยทำให้วันพีชในงดตามไปด้วยนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ